สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Speed Food Channel นะทุกคน ผมอยู่ที่บางใหญ่นะครับ ข้างหน้าผมก็จะเป็นเซ็นทรัลเวสเกตข้างหลังผมทางนี้ก็จะเป็นตลาดบางใหญ่นะครับ ผมอยู่ตรงหัวมุมนะครับ ร้านมันฝรั่งทอดกรอบร้านนี้นะครับ ทุกคน ทอดขายไม่ต่ำกว่าวันละ 80 กิโลกรัมนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ว่าเขาทำกันยังไงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเอาไปทอดขายนะครับ ลองดูอย่างตั้งใจนะครับเผื่อจะได้สร้างอาชีพสร้างอะไรกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการเตรียมการนะครับ ขั้นตอนแต่ละอย่างว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะทุกคน
กว่าวันนี้ก็เยอะ แรกๆมันจะยากหน่อยพอ2-3 ปีแล้วก็ มา นะครับ เราก็หั่นเสร็จแล้วก็เราก็ คนให้เข้ากันแล้วก็เอาขึ้นจากน้ำใส่ถุงนี่ครับ ดู ไม่เคยติดไปยังไงบ้างครับ
อร่อยกว่าเยอะเลยวะ
ใช่กว่าเยอะเลย
น้ำมันเสียเยอะนะ
ของอร่อย ไม่เสร็จเลยค่ะ สักครู่นะคะ ให้เขาเห็นยี่ห้อเดียวก็พอเดี๋ยวเขาตามไปซื้อหลงหลัง พอเราจะลง มานั่งฝนนะ รอมาปรุงให้ค่ะ กลางโลก ชีสนะ ขายดีประเดิมออกสักทีออกสักที มาดูในยูทูบช่อง ตาตามเปล่ามีคนติดไปด้วยตอนนี้นะรอนะมีคนอยู่ที่ร้าน รอเลยนะ นะ นะคะอะไรจ๊ะ
เพื่อนๆทุกคนครับจะเห็นได้ว่าผงโรยเนี่ยมีทั้งหมดอยู่13ผงนะฮะมีอยู่13ผงอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปถามดูกับพี่สุนะครับว่าผงไหนที่ขายดีที่สุดนะครับเดี๋ยวไปคุยกับพี่สุด้วยนะครับว่าเปิดร้านมานานหรือยังนะครับ สวัสดีครับพี่สุ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับ ตอนนี้คลิปพี่ดังมากใน YouTube นะครับตอนนี้ขายดีมากๆพี่สุขายทำร้านมากี่ปีแล้วครับผม
ประมาณ5 ปีแล้วค่ะ
5 ปีแล้วนะฮะแล้วขายอยู่ตรงนี้ที่เดียวหรือเปล่า
ค่ะ ว่า ขายอยู่ที่อื่น
ขายตรงไหนบ้างครับเนี่ย
ขายอยู่ตรงตลาดบางบัวทอง3 ปี
บางบัวทอง3 ปี
ใช่พอโควิดมาก็ย้ายมาที่บางใหญ่ได้2 ปีค่ะ
ได้2 ปี นะครับ ก็ ผลตอบรับวันแรกๆเป็นไงบ้างครับพี่
ก็นั่งเหงานะเพราะเขาไม่รู้จักว่ามันคืออะไรเขา
ผมก็แปลกๆเหมือนกันนะผมนึกว่ากล้วยทอดเหมือนกันนะแรกๆ
นึกว่ากล้วยทอด ใช่ เขานึกว่ากล้วยทอดทีนี้ก็เริ่มจาก ให้เขาชิมก่อน
ให้ก็ชิม
ค่ะ
นะฮะ
มาก็ได้เรื่อยๆยอดก็ขึ้นเรื่อยๆจาก10 โล20 โลก็ขึ้นขึ้นขึ้นเรื่อย
อ๋อ แสดงวันแรกคนเขายังไม่รู้จักก็ยังไม่อันนี้กันใช่ไหมครับ
ๆใช่เขายังไม่รู้จักใช่ค่ะ
อ๋อแล้วมารู้สึกว่าลูกค้ามาชอบตอนไหน
ก็ อาทิตย์แรกอะค่ะ
อาทิตย์แรก
อาทิตย์แรกก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอ อืม
คนที่ อ่าเคยกินมาเขาก็รู้จำได้เขาก็
ครับ
อ๋อ
เพื่อนๆทุกคนครับร้านพี่สุเนี่ยขายมา5 ปีแล้วนะทุกคนขายมา5 ปีแล้ว
อะไร
นะครับแรกๆอาทิตย์แรกนี้ก็อาจจะเงียบเหงาหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่
เอาไหนบ้าง
ใหม่มากๆนะครับสำหรับบ้านเรา
ปากกา
นะครับผมเองก็มองครั้งแรกก็เหมือนกล้วยทอดเหมือนกันนะครับ
30ขึ้นไป
ลูกค้าตอนนี้นี่เรียกว่าต่อคิวกันเข้ามาซื้อเลยนะทุกคน นะฮะ นอกจากที่นี้แล้วมีขายที่อื่นเนี่ย
ไม่ค่ะมีอยู่สาขาเดียวเลยค่ะใช่ค่ะ
เดียวสาขาเดียวนะฮะ ผงอะไรที่คนกินที่สุด
นิยมใช่ไหมก็จะเป็นชีสบาร์บีคิวปาปริก้าค่ะ
นิยมนะ ชีสบาร์บีคิวปาปริก้านะครับสำหรับร้าน
ค่ะ นิยมผสมกัน
มันฝรั่งกรอบมันฝรั่งทอดกรอบนะครับร้านนี้นะ ร้านพิสุนี้ครับ เปิดวันไหนบ้างครับหยุดวันไหนบ้างครับผม
เปิดจันทร์ถึงเสาร์เลยค่ะหยุดทุกวันอาทิตย์
ทางร้านนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับจะเปิดทุกวันนะครับหยุดเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวนะครับเพื่อนๆทุกคนขายแค่วันละไม่กี่ชั่วโมงเองครับ ขายแค่วันละไม่กี่ชั่วโมงส่วนใหญ่ก็จะหมดก่อนเวลาด้วยซ้ำ ที่ส่วนใหญ่แล้วคนจะเยอะวันไหนบ้างครับเนี่ยที่ร้าน
จะเยอะวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
วันจันทร์ถึงศุกร์เพราะว่าเป็นวันนักเรียน
ใช่เพราะนักเรียนจะเยอะ
อ๋อเข้าใจแล้วถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์ก็คือคนทำงานธรรมดา
ใช่ก็จะ
มันจะไม่ค่อยจอแจเท่าไหร่
เรื่อยๆ
เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
เพื่อนๆนะครับผมแนะนำถ้าเกิดได้มานะครับมาวันเสาร์ดีกว่านะฮะเพราะว่าถ้าเป็นจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย นักเรียนจะเข้าแถวยาวมากเลยไปถึงนู้นเลยนะทุกคน นะครับอันนี้มันเป็นวันเสาร์ก็เลยอาจจะคิวอาจจะโล่งๆนี่ขนาดโล่งๆนะทุกคนยังทอดไม่ทันกันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ช่อง SpeedFoods นะครับขอขอบคุณพี่สุแล้วก็น้องๆทั้งสองคนนะครับที่ได้อนุญาตให้มาถ่ายการ ทอดมันฝรั่งกรอบหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนะครับตอนนี้พี่สุเองก็รับโทรศัพท์ไม่ไหวแล้วนะครับขอขอบคุณพี่สุไว้ตรงนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณน้องทั้งสองคนด้วยนะครับ เพื่อนๆดูมาถึงตรงนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนได้เม้นให้กำลังใจกับร้านมันฝรั่งทอดกรอบของพี่สุด้วยเพราะว่าพี่สุ มาอนุญาตให้ถ่ายตั้งแต่ขั้นตอนแรกการเตรียมร้านเลยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่มาดูนะครับเพราะว่าพี่สุตอนนี้รับโทรศัพท์ไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆทุกคนอยากจะชิมหรืออยากจะมาลิ้มลองนะครับ มาที่ตลาดบางใหญ่นะครับทุกคนเปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์วันเดียวนะครับขายตั้งแต่ บ่าย 4 โมงจนถึง2 ทุ่มนะครับบ่าย 4 โมงจนถึง2 ทุ่มนะครับ คือทางพี่สุเจ้าของร้านมันฝรั่งทอดกรอบนะครับไม่มีจะช่วงเวลาว่างที่จะได้สนทนาเท่าที่ควรนะครับผมแทรกเวลานิดๆหน่อยๆเผื่อที่จะได้ข้อมูลอันน่าสนใจสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะ นำไปสร้างอาชีพนะครับ และนี่ข้างหลังนี้ก็คือร้านมันฝรั่งทอดกรอบนะครับอยู่ที่ตลาดบางใหญ่นะครับทุกคนจะได้เห็นตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายการทอดเสร็จและการคลุกเคล้านะครับมีผงหลายอย่างเลยนะครับมีผงหลายอย่างเลยนะครับใครที่ดูแล้วได้ประโยชน์ได้ประสบการณ์ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนได้ขอบคุณพี่สุร้านมันฝรั่งทอดกรอบร้านนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนได้สร้างอาชีพสร้างอะไรกันนะครับขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมในช่อง Speed Food Channel นะครับขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์และกด Subscribe นะครับ หวังว่าคลิปที่ผมถ่ายทำอยู่นี้ร้านมันฝรั่งทอดกรอบอยู่ที่ตลาดบางใหญ่นี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่สนใจสร้างอาชีพนะครับ ต้องขอขอบคุณร้านมันฝรั่งทอดกรอบของพี่สุที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับ ร้านนี้ขายดีมากๆนะทุกคนถ้าเกิดได้ผ่านไปผ่านมาลองแวะมาอุดหนุนนะครับ ขายตั้งแต่บ่าย4โมงเย็นจนถึง2ทุ่มนะครับ หยุดทุกวันอาทิตย์นะครับ หยุดทุกวันอาทิตย์ขายจันทร์ถึงเสาร์กันเลยเรียกว่าขายกันมาราธอนกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม นี่แหละครับทุกคนมันฝรั่งทอดกรอบนะครับ ชุบแป้งทอดนะครับ หน้าตาลักษณะแรกๆนี้ดูเหมือนกล้วยทอดนะ แต่ว่าข้างในนี่ไม่ใช่นะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นมันฝรั่งทอดกรอบที่พี่สุ ได้ให้มานะครับ ขอขอบคุณทางร้านพี่สุด้วยร้านทอดมันฝรั่งทอดกรอบนะครับ อยู่หน้าตลาดบางใหญ่นะครับ ก็จะหน้าตาน่ากินมากทุกคนเขาทอดได้สวยมากๆเลยนะฮะ เพื่อนๆดูนะครับ สวยมากเลยทีเดียว ตอนแรกผมคิดว่าเป็นกล้วยทอดด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ น้องบอกว่าอร่อยกว่ากล้วยทอดเยอะเลยนะครับ อร่อยกว่ากล้วยทอดเยอะเลย เพื่อนๆทุกคนนะครับ เดี๋ยวมาลองชิมดูนะครับว่า รสชาติเป็นไงนะ เมื่อกี้ผมกัดไปในคำหนึ่งแล้วล่ะ ให้ลองดูนะ รสชาติดีทีเดียวเลยนะทุกคน ปกติเราจะกินมันฝรั่งทอดแบบเฟรนช์ฟราย แต่นี่เราเจอมันฝรั่งทอด สดๆนะครับ ล้างมาแล้วก็เอายางออกก่อนนะครับ แล้วก็ มาทอดกิน มาทอดขายนะครับ ทางร้านมีราคา 30 40 บาท แล้วก็ 50 บาท มีอยู่ด้วยกัน 3 ขนาดนะครับ แล้วขายดีมากวันจันทร์ถึงศุกร์นักเรียนเนี่ยมาต่อคิวกันเลยนะครับ ก็มาต่อคิวนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่วันเสาร์ไม่มีคนนะครับ ขายดีเหมือนกันนะฮะ อร่อย อร่อยอ่ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดได้ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็ แถวบางใหญ่นะฮะก็อย่าลืม แวะมาอุดหนุนนะครับ ถ้าอยากกินก็แวะมาอุดหนุนร้าน มันฝรั่งทอดกรอบนะครับ ของร้านพี่สุนะครับ อยู่ที่หน้าตลาดบางใหญ่เลยนะ อยู่ตรงมุมเลยฮะ นะครับ ตลาดบางใหญ่อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลเวสเกตนะครับทุกคน นะครับ